สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมอยู่กับดรโอ่งกับดรอภัญชนิดนะครับดรแอมนะครับ ก็เรา มาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาการกีฬาอยู่ที่นี่ครับที่ hangzhou
นักจิตวิทยาทั้งสามคนนั้น ก็มีหน้าที่ ให้บริการเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจให้กับนักกีฬาที่ เข้าแข่งขันรายการเอเชียนพาราเกมครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นในช่วงของการ ยังไม่เริ่มการแข่งขันนะครับ นักกีฬาส่วนใหญ่เข้ามาเนี่ยก็ จะมาเป็นการเรียกความมั่นใจมา เคลียร์ทางด้านความคิดเพื่อเตรียมความพร้อมของทั้ง อารมณ์ความคิดความรู้สึกนะครับ ก่อนที่จะ เข้าสู่ช่วงของการแข่งขันครับ
สนุกดีค่ะ ก็ได้เจอกับนักกีฬาทั้งที่เคยเจอแล้วที่เมืองไทย แล้วก็มาเจอนักกีฬาส่วนหนึ่งที่มาเจอกันที่นี่ด้วยค่ะ ก็สนุกดีค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วนักกีฬาก็ ต้องบอกว่าทุกคน มุ่งมั่นทุ่มเทหมดนะครับ แต่นี้พอบางครั้งเนี่ยระบบประสาทที่มันตื่นกลัวมันสั่นมันเขย่า แล้วมันเซตไม่ได้นะครับ ตรงนั้นเองนักกีฬาก็จะไม่สามารถผลิตความสามารถที่เต็มศักยภาพไปได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยนักกีฬาจึงอาจจะมีการฟุ้งบ้างหลุดบ้างนะครับ ตรงนี้เองเราก็พยายามที่จะทำให้นักกีฬาเนี่ย จัดปรับระบบความคิด แล้วก็ทำให้มีสติสมาธิในการเล่นนะครับ เพื่อทำให้ได้เต็มที่นะครับนะครับ ซึ่งเดี๋ยวลองติดตามดูครับว่าจริงๆแล้วในหนึ่งวันเนี่ยฮะนักจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับ
คือเหมือนช็อตบางช็อตที่เราต้องทำแบบนี้เราก็ทำแบบนี้แต่เราไม่ทำอะไรประมาณนี้คือสมาธิไม่ได้อยู่ตรงที่เรากำลังทำอยู่ เนี่ยคือปัญหาหลักเลย เหมือนกับไม่ไม่คือปกติไม่เป็นแต่ว่าหลังเริ่มเป็น ครับก็เรื่องสมาธิเนี่ยครับ
ปกติที่ผ่านมาเราจัดการยังไงครับ
ปกติ
เท่าที่พบมาสองวันนี้นะคะ ทุกคนตั้งใจเต็มที่อยู่แล้วนะคะ ก็เอาแค่ว่ามีสมาธิโฟกัสอยู่กับสิ่งที่กำลังทำแล้วทุกอย่างจะเป็นได้อย่างที่ตั้งใจค่ะ ลงมือทำ
ก็ นะครับในส่วนของ ทีมนักจิตวิทยาการกีฬาเนี่ย ที่มาปฏิบัติงานครั้งนี้พร้อมให้บริการ ก็อยากให้นักกีฬาให้ความสำคัญกับ ทั้งในเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจ ซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ครับ
สิ่งที่ผมอยากฝากไปถึงนักกีฬานะครับ ก็ เล่นให้เต็มที่ครับ มีสติกับมันมุ่งมั่นอยู่แล้ว มีสติอดทนทุ่มเทครับ เพราะว่า ความสำเร็จไม่ง่ายดายครับ และไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบดังนั้นต้องมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทครับ เต็มที่ครับ